ความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ที่เฮาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ บ่วุ่นวายกับเรื่องอย่างอื่น เฮ็ดธรรมชาติ เฮาก็บ่ได้มีเป้าหมายเรื่องเศรษฐกิจ เมื่อมันบ่มีเป้าหมายเรื่องเศรษฐกิจ ความกดดันก็บ่มีเลย ทุกอย่างเป็นกำไรหมดนะ เฮาคิดว่าอยู่เป็นเขตระบบเศรษฐกิจ เฮาจะต้องมานั่งคำนวณตัวเลขอยู่ว่า แต่ละมื้อนี่ได้น้อยได้หลายส่ำใด เป็นต้นทุนเท่าใด เป็นกำไรเท่าใด เห็นบ่ อันมื้อใดทรงมีกำไรหลายเลย จั่งสิมีความสุข มื้อใดกำไรน้อย ต้นทุนหลาย ความทุกข์มันก็สิเกิด แต่ของเฮานี่ มันสิเป็นความสุขตั้งแต่เฮาเริ่มลงทุน เพราะเป้าหมายของเฮาบ่แม่นเศรษฐกิจ บ่แม่นเงิน มันคือความสุข แต่คิดว่าสิเฮ็ด เฮาก็มีความสุขแล้ว เฮ็ดแล้ว ก็บ่ต้องมานั่งดีดฉุกคิดไล่ตัวเลขว่ากำไรขาดทุน เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกันอยู่แล้ว ทุกอย่างมันเป็นกำไรเบิดนะ มันเป็นกำไรเบิด เพราะว่าเฮาตีว่ากำไรเฮาคือความพอใจ ความพอใจมันก็สิส่งผลต่อความสุข ความสุขก็คือกำไร ก็ได้อยู่แล้วกำไร ก็สิถามไปหยังหลายก็ได้เดียวเนาะ มันคำสั่นแก้วก็ได้ มันเป็นช่วงเป็นเวลาที่เฮาใช้เงินเลย มันช่วงเวลาที่เฮาสิมาหาเงิน การหาเงินเป็นเรื่องของลูกเต้า ลูกหลาน เด็กเล็กเด็กน้อย เขาสิหากันของเขาเอง เฮาหามาพอแฮงแล้ว เฮาก็ใช้ ครับ บางคนอาจจะบ่คิดคือผมดอก ผมก็คิดตามประสาผมไป ก็บ่ได้การันตีว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องเด้อ คือ เว้าสื่อความคิดของเจ้าของให้คนอื่นได้รู้ซื่อ ว่าเฮาคิดแบบนี้ เสียงนกเสียงกา ดอกไม้ ธรรมชาติ ต้นไม้ ข้างหลังก็คือฮ่มข่อย พักผ่อนได้ทุกเวลา ต้นข่อยต้นนี้มีฮ่มทุกเวลา มานั่งได้ทุกเวลา ได้กำไรทุกมื้อ มีความสุขทุกมื้อ ครับ สวัสดี สบายดี เอาส่ำนี้เนาะ